งานแน่นมากครับ
จบไม่จบ
รอมานานครับ
ตื่นเช้ามาก เพื่อนน่ารักค่ะ
หัวจะปวด
มันดีมากค่ะ
สาวสวยมากครับ
นอนดึกมากครับ
Learning in Rajamangala was fun.
Was adventurous
and comfortable.
บันเทิงมาก
เรื่องการเรียนค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่า onsite ทำให้นักศึกษามีกระจิตกระใจจะเรียนมากขึ้นครับ
ได้เจอเพื่อนๆ ได้มาเรียนรู้จริงๆ ได้มาออกแบบ ได้เจอหนุ่มๆ ด้วยค่ะ
Enjoy ได้เจอเพื่อนนะครับ ได้พบหน้าอาจารย์คิดถึงเพื่อนมากครับ พอมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ
เรียนหนักมากแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมาก
รู้สึกว่าบรรยากาศในการเรียนแบบดีขึ้นจากออนไลน์เยอะมากเลยค่ะ
การได้เรียน onsite ที่มหาลัยนะครับเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ได้มิตรภาพใหม่ๆ มากขึ้น เพราะว่าการที่เข้าปีหนึ่งมาโดยการที่เรามาคนเดียวหรือว่าแบบอาจจะเพื่อนไม่เยอะเราหาเพื่อนใหม่หามิตรภาพใหม่ๆด้วยครับ
Uh, we have uh, learned a lot, and during the COVID time the online classes were a bit hard, but it was quite complicated, but it was more fun learning in on-site classes.
I think the same as him. Uh, on-site class is more fun than online class.
สุดมากครับผมกับงานปฏิบัตินะครับผม โอ้โห หรรษาเฮฮาสร้างสรรค์สุดๆครับ
ได้รู้ชีวิตมหาลัยว่าแต่ละวันมันผ่านไปยากมากๆครับ
เรียนสนุกดีครับ ตรงกับสาขาที่เราต้องการจะเรียนไว้
มหาลัยดีมากค่ะ เพื่อนเจอเพื่อนที่ดีๆ ทุกคน อาหารอร่อยมากอยู่แล้วมีความสุขมากเลยค่ะ